สวัสดีค่ะ นาตาลี นัฐลีดูเชียงนะคะ วันนี้นาตาลีก็มาอยู่ที่ Phoenix X1 นะคะ สยามสแควร์วัน ก็วันนี้ก็จะมาทำสีผมใหม่นะคะ เพราะว่าไม่ไหวแล้วสงสารน้องมาก ก็วันนี้ก็คือจะมาทำสีน่าจะเป็นเขาเรียกว่า copper brown นะคะ ก็ทำกับพี่หนูดี ก็จะมารอดูกันว่าจะเป็นยังไงรอติดตามนะคะ ค่ะ แล้วก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ผม brown copper ของนาตาลี คือชอบมากๆ คือแบบบอกพี่หนูดีว่าแบบโอ๊ยอยากได้สีนี้มานานแล้ว แล้วคือแบบเหมือนมาก เหมือน reference เป๊ะ คือ happy สุดๆ ให้ดูผม ใครที่สนใจนะคะ ก็มาปรึกษาพี่หนูดีได้เลย หรือว่าคนอื่นก็ได้ แล้วแต่สะดวกเลยที่นี่เลยนะคะ Phoenix X1 นะคะ สยามสแควร์วันนะคะ ชั้น 3 ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย